สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่ในสายดีครับราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าครับพบกับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่ในสายดีคู่ที่สองครับยามานลักกี้บันเทิงครับพบกับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันครับพบกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองครับพบกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถ add ไลน์ไปได้ครับที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย พี วาย สองสี่ นะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับพักยกยี่สิบสี่นะครับพร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่ในสายดีครับราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าครับพบกับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมุมแดงครับราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าครับราชศักดิ์ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงครับประเภทเดินจับเดินตีนะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับศอกสับศอกฟันแรงครับแต่ว่าหยุดไปนานไม่แน่ใจว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายบ้างหรือเปล่านะครับประเภทสูงยาวเขาดีนะครับช่วงหลังก็จะชกอยู่ในศึกสายของกลุ่มพลังใหม่นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติหมู่ห้านะครับสามฟอร์มหลังของราชศักดิ์ครับก็มีแพ้น็อกยกสามขจรศักดิ์ศรีโอปอนที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยกสองยอดขุนศึกชอสุมายิมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดครับแพ้น็อกยกห้าให้กับช่วยชาติชูมาดุลฟาร์มที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับล่าสุดชกไว้ก็หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะสำหรับทางของราชศักดิ์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ครับหรือว่าเจ้าก้องมีชัยววันนิมิตรนะครับหรือว่าเจ้าก้องมีชัยสิทธิ์หมอลำบุญครับก้องมีชัยตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะหมัดศอกอันตรายครับก็แลกกล้าบวกครับประเภทซ้ายนับขวานอกเลยนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับในการชกอยู่ตลอดนะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับคู่ปั๊มคู่ซ้อมหน้าเสื้อการบำรุงนี่หายห่วงแน่นอนนะครับสามฟอร์มหลังของก้องมีชัยครับก็มีชนะน็อกยกห้าพลอยมงคลจอเมืองศรีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็มาชนะคะแนนนกแก้วลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนนะครับเพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวก็ออกชอบไปที่ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังจะดูดีกว่านะครับต้นๆมีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับตีต่อทีโดนต่อโดนนะครับลูกหนักลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจท้ายๆนะครับผมดูว่าทางด้านของเจ้าก้องมีชัยเขาจะดีกว่านะครับราชศักดิ์นี่เดิมๆเมื่อก่อนนี่เป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้ด้วยนะครับแล้วก็ หายจากเวทีมงกุลไปนานนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนแน่ดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นรองนะครับชอบไปที่ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ครับร่างกายดีกว่านะครับทีต่อทีหนักแรงกว่านะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ครับมาตรฐานความเชื่อถือดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะครับ คู่ที่สองครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่ในสายดีครับยามานลักกี้บันเทิงครับพบกับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมุมแดงครับยามานลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าหมีสี่สิบสองราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองครับยามานตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องมวยขวาครับประเภทดักเตะดักแทงในก็มีขวางแทงสู้ครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับแต่ว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับล่าสุดนี่แพ้น็อกคู่ชกเจ้าไผ่พยัคฆ์มาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับหรือว่าสภาพร่างกายนี่ยังไม่เข้าที่นะครับฝีมือได้เปรียบนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนี้จะเป็นรองนะครับสามฟอร์มหลังของยามานครับก็มีแพ้น็อกยกสามพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแพ้คะแนนสกาต่อคงอินที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้น็อกยกสามให้กับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานารายที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายครับพายพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกรุนแรงก้าวแรกก้าวสวนนะครับประเภทขยันเดินขยันเปิดเกมครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเคยชนะน็อกมานะครับฝีมือนี่จะเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรงนะครับหมัดศอกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับปีหลุนได้ตลอดนะครับสำหรับทางของเจ้าพายพยัคฆ์นะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสอพับพานารายจังหวัดจันทบุรีนะครับสามฟอร์มหลังของพายพยัคฆ์ครับก็มีชนะคะแนนเพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสีครับแล้วก็มาแพ้คะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะน็อกยกสามยามานลักกี้บันเทิงคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไปหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็คู่มวยแก้มือนะครับก็ชกกันมาครั้งหนึ่งครับก็เป็นฐานะของเจ้าพายพยัคฆ์นะที่เอาชนะน็อกมาได้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้ก็โคจรมาแก้มือกันใหม่ในรอบปูนเสือนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าเดิมนะครับมวยคู่นี้ครับก็ออกชอบไปที่พายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายก่อนนะครับดูว่าสภาพร่างกายจะดีกว่านะครับมีลูกเดินมีลูกขยันนะครับเดินเตะเดินต่อยนะครับหมัดศอกนี่มีลุ้นได้ตลอดเวลานะครับจังหวะฝีมือนี่จะเป็นรองครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมานะครับทีต่อทีลูกแข็งแรงสภาพร่างกายครับการระยะของทางด้านพายพยัคฆ์เนี่ยเขาจะดีกว่านะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนี่เพิ่งชนะน็อกมาด้วยนะครับชอบไปที่พายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายครับแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยามานลักกี้บันเทิงไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่พายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับสดบทเก๋าครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับพบกับวายุน้อยพอหอมกินพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับมุมแดงครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับประเภทรุ่นน้องมวยซ้ายเลยนะครับประเภทฝีมือจัดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับประเภทซ้ายจัดจ้านอาวุธหลากหลายรวดเร็วครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับก็เป็นแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ ล่าสุดครับเพิ่งคว้าเสื้อสามารถมาของได้นะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับสำหรับเจ้ามนพระรามนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดรัตนะครับก็มีพี่หลวงคนเดิมดูแลการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังของมนพระรามครับก็มีชนะคะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยยิมที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่สนามมวยช่องเจ็ดสีชกไว้ล่าสุดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับวายุน้อยพอหอมกลิ่นครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าออฟไซหัวโรงน้ำแข็งครับวายุน้อยตัวนี้ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดครับเตะต่อยแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้ว สองสาม ไฟนะครับก็เป็นรุ่นพี่ประเภทเก๋าเกมอะนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าแน่นอนนะครับต้นๆนี่มีลุ้นนับน็อกได้นะครับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันเปิดเกมนะครับจังหวะฝีมือนี่จะเป็นรองนะครับแต่ว่าจะได้ลูกหนักได้กระดูกมวยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยพอหอมกลิ่นนะครับสามฟอร์มหลังของวายุน้อยครับก็มีชนะน็อกยกสองยกมังกรเปิ้ลนครที่เวทีมวยราชดำเนินครับแล้วก็มาชนะคะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรนิวัฒน์สอจารุวรรณที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้ครับก็สดบทเก่านะส่วนตัวดีออกชอบไปที่รุ่นน้องครับออกชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันก่อนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับทั้งรับจับทางดักเตะดักแทงครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับกินเหลี่ยมกินทรงนะครับช่วงหลังในสภาพร่างกายดีมากนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยถือว่าชกได้ดีมากครับสำหรับเจ้ามนพระรามนะครับชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันก่อนครับสดกว่านะครับซ้ายทั้งแถบครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับถ้าต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับท้ายๆดูว่าเหลี่ยมตัวนะครับทรงมวยทางมวยดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะวายุน้อยพอหอมกลิ่นขึ้นชั้นได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันก่อนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองครับพบกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมุมแดงครับเก้าล้านสจแดนระยองครับเก้าล้านตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือรุ่นน้องครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะประเภทดักเตะขวาดักต่อยขวานะครับศอกสับศอกฟันแรงครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับวงในก็มีขวางดันแทงสู้นะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับล่าสุดก็ข้ามศึกไปชนะน็อกทางของเจ้ามังกรเหล็กมาได้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับประเภทฝีมืออาวุธจัดจ้านนะครับก็เป็นอดีตแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับสำหรับทางของเจ้าเก้าล้านนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์จังหวัดระยองนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยกสามดีเซลสอดำเนินที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะน็อกยกสามมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นรุ่นพี่ครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับขุนเข่าตังเมครับก็เป็นมวยเข่าครับสำหรับทางของพรเสน่ห์นะครับประเภทดุดันนะประเภทกัวคอล็อกคอปั้มตีนะครับเข่าในเหนียวแน่นครับกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยเข่าล้วนๆเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังนี่ไม่ค่อยดีนะครับช่วงหลังนี่เร่งไม่ค่อยขึ้นนะสำหรับเจ้าพรเสน่ห์นะครับแล้วก็ วันนี้ดูว่ารูปร่างนี่จะเล็กกว่าด้วยนะครับแต่ว่าจะได้ลูกเก๋าได้กระดูกมวยนะครับเครื่องร้อนช้านะครับประเภทเครื่องดีเซลครับสำหรับทางของเจ้าพรเสน่ห์นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสามฟอร์มหลังของพรเสน่ห์ครับก็มีชนะคะแนนฉมวกเพชรแอสสันป่าตองที่สวนสยามครับแล้วก็มาแพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับน่ารักเพชรยินดีอาคาเดมี่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการครับก็ออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองก่อนนะครับได้หนุ่มได้สดครับรูปร่างดูสูงยาวกว่านะครับจังหวะสองนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับศอกสับศอกฟันนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจนะครับทีต่อทีนะครับหลักเหลี่ยมตัวสมองมวยไอคิวมวยนี่จะดูดีกว่านะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับพรเสน่ห์นี่ดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ถ้าจับวงในตีไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ต้นๆนี่ดูช้ากว่าเยอะนะครับเข้ามาหลวมๆอาจจะมีโอกาสโดนศอกนับน็อกได้นะครับชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองครับสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองก่อนนะครับ มาทวนกันอีกครั้งครับคู่ที่หนึ่งครับออกชอบไปที่ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ครับหนักแรงกว่านะครับต้นๆมีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ครับมาตรฐานความเชื่อถือดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าไปได้นะครับสลับเปิดหัวรายการออกชอบก้องมีชัยนะครับคู่ที่สองครับชอบพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายครับแข็งแกร่งกว่านะครับหมัดศอกรุนแรงครับหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยามานลักกี้บันเทิงไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการออกชอบพายพยัคฆ์นะครับคู่รองของรายการครับชอบมนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันครับสายจัดจ้านนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับสายผ่านตลอดครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างวายุน้อยพอหอมกลิ่นขึ้นชั้นได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการออกชอบมนพระรามนะครับและคู่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับชอบเก้าล้านสจแดนระยองครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับดักเตะดักแทงครับศอกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังมั่นใจครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับ สำหรับชอบที่สุดในรายการครับชอบไปที่คู่เอกนำรายการนะชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองครับหนุ่มกว่าสดกว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับแล้วก็ดูว่าไม่แพ้มวยเข่าด้วยนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมาดูหลากหลายกว่านะครับท้ายๆวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ